ดูจบแล้วมารวมกันตรงนี้ episode นี้เป็นภาพยนตร์จาก Netflix ในชื่อเรื่อง The Adam Project นะครับ ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่ดูนะ แต่เห็นว่าตัวภาพยนตร์ติดเทรนด์อยู่ช่วงนี้ผนวกกับคะแนนรีวิวก็แตกออกเป็น 2 ฝั่งนะครับ ระหว่างเฉยๆกับชอบมากๆ บางสำนักถึงกับให้ 8 ให้ 9 คะแนนเต็ม 10 กันเลยทีเดียว ทั้งนี้ผมดูแล้วคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โดยก่อนจะเริ่มก็ขออนุญาตแจ้งเตือน spoil นะคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูก็กดข้ามไปก่อนนะครับ The Adam Project เป็นเรื่องราวของอดัมจากปี 2050 ที่กำลังเดินทางย้อนเวลากลับไปในปี 2018 เพื่อตามหาคนรักที่หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย อดัมนั้นเชื่อว่ามันจะต้องมีเงื่อนงำเกี่ยวกับการหายไปในครั้งนี้แน่ๆครับ และเขาก็ปักใจเชื่อว่าเธอน่าจะอยู่ในช่วงเวลาในอดีต อย่างไรก็ตามความผิดพลาดระหว่างเดินทางผนวกกับการไล่ล่าของตัวละครในฝั่งตัวร้ายก็ทำให้เขาไม่ได้กลับไปในปี 2018 แต่ว่าเป็นปี 2022 แทน ซึ่งนั่นทำให้อดัมได้เจอกับตัวเองในวัย 12 ปีครับ โดยมันเป็นช่วงเวลาที่พ่อของเขาเพิ่งเสียชีวิตไปได้ปีกว่าๆและอดัมในวัยเด็กก็ต้องอยู่ร่วมกับแม่ตามลำพัง ตัวเอกที่เดินทางมาจากอนาคตนั้นต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บนะครับ ซึ่งในตอนนั้นเองที่เขาได้เรียนรู้และรำลึกความทรงจำบางอย่างที่หายไปตามเวลาที่เลยผ่าน ในขณะเดียวกันเขาก็ยังตั้งใจจะตามหาคนรักของตัวเองให้เจอ ซึ่งปมปัญหาในเรื่องก็ค่อยๆเปิดเผยออกมาในช่วงกลางเรื่องนะครับว่าอะไรเป็นอะไร ใครเป็นตัวร้ายและเราจะต้องทำยังไงกันต่อ The Adam Project จึงมีแก่นเนื้อเรื่อง2ฝั่งครับ ได้แก่ฝั่งที่ทำภารกิจกอบกู้โลกในปี 2050 โดยการกลับไปเปลี่ยนแปลงบางสิ่งในอดีตในขณะเดียวกันตัวเนื้อเรื่องก็มุ่งเน้นความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว นั่นทำให้เมื่อผมดูจบเราก็เข้าใจได้ทันทีว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มีเป้าหมายคนดูที่ชัดเจน The Adam Project สำหรับผมเป็นภาพยนตร์สำหรับครอบครัวนะครับ มากกว่าที่จะเน้นเนื้อเรื่องที่หนักหรือว่าต้องใช้การตีความ การย้อนเวลาก็ไม่ได้ใส่ mechanic ที่เข้าใจยาก ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ เรื่องจะเล่าแบบตรงไปตรงมา สมมติว่าถ้าเราย้อนกลับไปสังหารตัวเองในอดีตก็จะไม่มีเราในอนาคต ไม่มี multiverse ไม่มี Nexus Event และบทที่ตัวเอกจะชนะจะแพ้ก็ถูกเซตเอาไว้แล้วเหมือนกับหนังที่ฝ่ายธรรมะจะต้องชนะอธรรม ซึ่งผมไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ เนื่องจากถ้าเราย้อนกลับไปดูที่กลุ่มเป้าหมาย ตัวภาพยนตร์ก็ตอบโจทย์เรื่องนี้ได้ดีนะครับ ก็คือเด็กๆจะต้องดูได้เข้าใจง่าย และก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว message ที่หนังพยายามจะสื่อที่ผมเห็นชัดที่สุดเลยก็คือณวันที่อยู่พร้อมหน้าวันที่ยังกินข้าวพูดคุยดูหนังเล่นกีฬา หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันได้อยู่จงรักษามันเอาไว้ให้ดีที่สุดทำดีต่อกันเอาไว้ให้เวลากันและกัน เพราะถ้ามันสายไปแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนอดัมที่จะย้อนเวลากลับไปแก้ไขเรื่องผิดพลาดในอดีตได้นั่นเอง ส่วนเรื่องยับยั้งหายนะป้องกันโลกไม่ให้เกิดแบบ Terminator อะไรพวกนั้นเป็นเรื่องรองมากๆเลยนะครับ มันเป็นเหมือน situation ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสื่อสารประเด็นความรักของคนในครอบครัวมากกว่า ซึ่งถ้าพิจารณาแค่ประเด็นนี้แบบไม่สนอย่างอื่นเลย ผมว่าผู้กำกับเขาก็สื่อสารออกมาได้ดีนะครับ ก็เลยไม่แปลกที่สำนักรีวิวบางแห่งจะชอบและก็เทคะแนนให้ ยังไงก็ตามถ้าจะมองหาข้อเสียส่วนตัวผมก็มองว่าปัญหาก็คืออะไรๆก็เกิดขึ้นแบบลงล็อกไปหมดครับมันดูราบรื่นดูง่ายๆเหมือนกับภารกิจของพระเอกไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรมากนักแรงผลักดันของตัวร้ายก็ส่งมาไม่ค่อยถึงเราเท่าไหร่ดูไม่ค่อยหนักแน่นและดูไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนั้นสรุปก็คือบทเนื้อเรื่องในฝั่งของการผจญภัยต่อกรกับตัวร้ายถือว่าจืดไปหน่อยครับทีนี้ในแง่ข้อดีด้านอื่นๆก็มีนะยกตัวอย่างเช่นการเอานักแสดงนำจากมาเวลหลายๆคนมาแสดงร่วมกันโดยเฉพาะไรอันเรโนก็ทำให้เห็นถึงศักยภาพของเขาเรียกได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในคนที่แบกหนังให้ไปข้างหน้าให้เรายังอยากดูต่อและเคมีระหว่างเขาในวัยเด็กก็กำลังดีนะครับมีช่วงกวนๆมีช่วงปล่อยมุกกันเยอะพอสมควรเลยซึ่งจัดได้ว่าเป็นสีสันให้กับ The Adam Project ได้ดีมากๆงาน production ในแง่ของคอมพิวเตอร์กราฟิกก็เรียกได้ว่าจัดเต็มครับถ้าเป็นเกมก็เทียบเท่ากับเกม Triple A เลยทั้งนี้ location ที่ใช้ดำเนินเรื่องจะอยู่ที่บ้านประมาณ 60-70% บางทีผมก็แอบเบื่อสถานที่เหมือนกันครับแต่อีก 30% ที่เหลือที่ไปโผล่ที่อื่นบ้างผมว่าสถานที่เหล่านั้นก็ช่วยส่งเสริมบรรยากาศให้กับหนังได้ดีเอาละและก่อนจะเข้าสู่ช่วงสรุปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับทั้ง Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้านะครับทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับใช้ Code The moof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะและ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก Gaming Gear ปรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ด และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนะครับคุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code The moof เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึงไอที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ โดยสรุปแล้ว The Adam Project สำหรับผมเป็นภาพยนตร์แอคชั่นคอมเมดี้ที่แฝงแง่มุมในครอบครัว มีประเด็นย้อนเวลาไปแก้ไขอดีต มีมุกตลกที่สร้างรอยยิ้มได้ดีมาก มีฉากแอคชั่นกับ CG คุณภาพสูง และแม้จะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ซับซ้อน แต่ถ้าวันหยุดนี้คุณผู้ชมยังหาอะไรดูไม่ได้ ผมว่า The Adam Project ก็เป็นอีกเรื่องที่ผมคิดว่าดูได้ และเราจะไม่รู้สึกเสียดายเวลานะครับ อีกทั้งอาจจะได้แง่คิดกลับมาด้วย ดูจบแล้วคุณผู้ชมอาจจะอยากเดินไปกอดพ่อกอดแม่กอดพี่น้องกอดลูกๆ หรือว่ากอดคนที่เรารักในช่วงที่พวกเขายังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เอาเลยครับคุณผู้ชมนะครับดูภาพยนตร์เรื่องนี้จบแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็แวะมาคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะ ส่วนวิดีโอนี้เดี๋ยว Move ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ